ผมจะทดสอบเตาอินฟราเรดยี่ห้อ AJ ว่า 1 ชั่วโมงจะกินไฟเท่าไหร่ อุณหภูมิจะสูงสุดไม่เกิน 500 องศาเซลเซียส ถ้าเกิน 500 องศาเซลเซียสจะมีตัวสมองกลคือ MICROCONTROLLER ควบคุมความร้อนไม่ให้เกิน 500 องศาเซลเซียสนั่นเอง ตอนนี้มิเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ 1,519.3 หน่วยพอดี จะทำการทดสอบ 1 ชั่วโมงแล้วมาดูว่ามิเตอร์ไฟฟ้าจะได้กี่ยูนิตครับ กดเปิด กดไปที่ผัดสเตอร์ 2,200 วัตต์ กระแส 9.16 แอมป์ โวลต์อยู่ที่ 213 โวลต์ครับ ลืมกดเวลาครับ ความร้อนอยู่ที่ 531 องศาเซลเซียสที่ 2,200 วัตต์ กระแสตอนนี้ตกเหลือ 6 แอมป์ กระแส 6.8 แอมป์ที่ 220 โวลต์ ผมจะตั้งอยู่ที่ 2,200 วัตต์ ตลอด 1 ชั่วโมงเลยนะครับ เพื่อดูค่าไฟเท่าไหร่ ความร้อนอยู่ที่ 524 องศาเซลเซียสที่ 2,200 วัตต์ ที่กระแส 6.45 แอมป์ 220 โวลต์ กระแสช่วงแรกจะอยู่ที่ 9 แอมป์ฝ่า เมื่อทำความร้อนได้ที่ 500 องศาเซลเซียสแล้ว การทำความร้อนก็จะลดลงเพื่อรักษาอุณหภูมิให้อยู่ที่ประมาณ 500 องศาเซลเซียส ดังนั้นกระแสจาก 9 แอมป์ฝ่าก็ตกเหลือ 6 แอมป์ฝ่าครับ สังเกตดูเมื่อกระแสลดต่ำโวลต์จะสูงขึ้นครับ และเมื่อกระแสเพิ่มขึ้นโวลต์ก็จะลดลง เนื่องจากมิเตอร์การไฟฟ้า ภายในจะมีขดลวด เพื่อมาเหนี่ยวนำให้จานหมุน เมื่อมีกระแสเยอะก็จะเกิดแรงดันตกคร่อมที่ขดลวดนั้นเยอะขึ้นครับทำให้โวลต์ตรงนี้ตกลง ตรงนี้จะเป็นโวลต์ก่อนเข้ามิเตอร์การไฟฟ้า จะได้ 223 โวลต์ หลังจากเข้ามิเตอร์การไฟฟ้าผ่านขดลวดเหนี่ยวนำก็จะตกเหลือ 220 โวลต์ และเมื่อยิ่งกินกระแสมากเท่าไหร่ โวลต์ที่ ออกมาจากมิเตอร์การไฟฟ้า หลังผ่านขดลวดเหนี่ยวนำแล้ว ก็จะตกลงมากเท่านั้นครับ เตาไฟฟ้าตั้งอยู่ที่ 2,200 วัตต์ตลอดการใช้งาน กระแสตอนนี้อยู่ที่ 6.35 แอมป์ โวลต์อยู่ที่ 224 โวลต์ ผ่านไป 1 ชั่วโมงเต็มพอดีครับ จะมาดูว่ากินกระแสเท่าไหร่ครับ ได้ 1,520.54 ครับ
สังเกตว่าจะมีขีดเล็กๆอยู่ที่หลังตัวเลข ขีดเล็กๆนี้ 1 ขีดเท่ากับ 10 วัตต์ต่อ 1 ชั่วโมงครับ เปรียบเทียบกับขีดยาวที่อยู่ข้างนอกก็จะรู้จำนวนตัวเลขครับ
เท่ากับ 1.25 ยูนิตที่ 1 ชั่วโมงเต็มครับ ไฟที่บ้านผมใช้ยูนิตละ 4 บาท ก็เท่ากับ 5 บาทพอดีครับ 1 ชั่วโมงเท่ากับ 5 บาท ผมตั้งไว้ที่ 2,200 วัตต์ตลอดการใช้งาน ตั้งไว้ที่หมวดผัด สังเกตตรงนี้ถ้าสว่างมากก็กินกระแสมาก ถ้าสว่างน้อยก็กินกระแสน้อยครับ เพื่อรักษาอุณหภูมิไว้ให้ได้ 500 องศาตลอดการใช้งานที่เร่งแรงสุด 2,200 วัตต์ครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 525 องศาเซลเซียสตลอดการทดสอบครับ ยังสามารถเบาได้นะครับ 2,200 วัตต์คือแรงสุดนะครับ ปรับเป็น 2,000 1,800 1,600 1,400 1,200 1,000 800 600 400 200 ปรับได้ต่ำสุดที่ 200 วัตต์ครับ ผมปรับไปที่ 200 วัตต์ กระแสจะลดลงเหลือ 2.7 แอมป์ที่ 230 โวลต์ 400 วัตต์ที่ 4 แอมป์ 600 วัตต์ที่ 5 แอมป์ 800 วัตต์ที่ 5.9 แอมป์ 1,000 วัตต์ที่ 6.5 แอมป์ 1,200 วัตต์ที่ 6.8 แอมป์ 1,400 วัตต์ที่ 7.5 แอมป์ 1,600 วัตต์ที่ 8 แอมป์ 1,800 วัตต์ที่ 8.5 แอมป์ 2,000 วัตต์ที่ 8.5 แอมป์ 2,200 วัตต์ที่ 8.5 แอมป์ กระแสจะขึ้นขึ้นลงลงเพื่อควบคุมความร้อนให้ได้ที่ 500 องศาเซลเซียส ในกรณีที่เราตั้งไว้ที่ 2,200 วัตต์สูงสุดนะครับ
หน้ากากพัดลม คานิว่าเลย
สังเกตแสงตรงนี้จะแรงมาก ลดลงไปแล้วครับ ตอนนี้จะกินกระแสลดลงแล้วครับ ถ้าตรงนี้เข้มก็จะกินกระแสเพิ่ม สนใจสั่งซื้อเตาไฟฟ้าอินฟราเรดคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ คลิกติดตาม คลิกกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ ขอบคุณครับ